ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับ patch เร่งด่วนเนาะนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ clan event มาใหม่นะครับก็คือจะเป็นอ่าส่วนของ clan event โนวาเพปเปอร์นั่นเองเนาะนะครับก็อ่าถ้ามีเสียงหมาเข้าก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ พอดีว่าผมอ่ะมาถ่ายตอนเช้าไงเออนะครับเสียงหมาก็ อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับนะท่านผู้ชม อ่าโอเค ก็ส่วนของระยะเวลานะครับของ clan event นี้เนี่ยก็คือจะมาวันนี้แหละนะครับนะท่านผู้ชม ตอนเวลา สิบ โมงนะครับจนถึงวันที่ สิบสามเนาะเดือนตุลาคมนะครับตอนตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของระยะเวลาราคาแลกเปลี่ยนเนี่ยจนถึงวันที่ สิบหกนะครับเดือนตุลาคมนะครับตอนตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของระยะเวลานะครับของ clan event ในรอบนี้เนาะก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการ์ด จี อาร์ นะครับประจำอีเวนต์นี้เนาะส่วนของการ์ด จี อาร์ ประจำอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็น Favor List Champ Victor นั่นเองเนาะชื่อนี่อ่านยากจริงๆนะอ่านะครับก็ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็ skill Vanguard เนาะ จี บี สอง ครับเมื่อ unit เนี้ยโจมตีเสร็จทำการ counter blast สองใบ เลือกทิ้งการ์ดบนมือของเรา หนึ่ง ใบ และเลือก stand rear การ์ดของเราตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone ของเรา ถ้า stand หนึ่งใบหรือมากกว่า และมีการ์ดหงายหน้าอยู่บนช่อง G Zone สามใบหรือมากกว่าทำการเลือกทิ้งการ์ดบนมือของเรา สาม ใบ และหงายการ์ดในช่อง Damage Zone หนึ่งใบ และ stand unit นี้ขึ้นมาจั่วการ์ดขึ้นมือ หนึ่ง ใบ และ unit เนี้ยจะได้รับ drive check ลบสองนะครับ อันนี้คือ skill ของอ่าวิกเตอร์นะครับที่เป็นเกรดสีเนาะก็จะเป็นร่างน่าจะเป็นร่างที่สามเนาะนะครับที่เป็นเกรดสีเนาะของวิกเตอร์อันนี้นะครับ ซึ่งถามว่า skill เนี่ยมีการโดนปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างไหมอ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าวิกเตอร์ใบนี้เนี่ยมีการถูก nerf นะครับในเรื่องของ skill ของพี่แกเขานั่นแหละนะครับก็คือจะมีการโดนเพิ่มเงื่อนไขนะครับเพื่อทำให้ skill เนี้ยใช้ยากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของต้องมีการ์ดหงายหน้านะครับอยู่ในช่อง G Zone ของเราเนาะสามใบนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่ทางเกมเขาเพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็โดนลดเงื่อนไขของการ stand rear การ์ดของเรานะครับนะอ่าฮะก็ถามว่าจะบอกว่าโดน nerf หรือว่าโดน buff ดีนะท่านผู้ชมอ่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะโดน nerf นะเพราะว่าโดนเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปด้วยนะครับนะซึ่ง อ่าคิดว่าน่าจะโดน nerf แหละเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับวิกเตอร์ใบนี้ ซึ่งผมขอบอกตรงๆเลยนะ ซึ่ง skill ของวิกเตอร์ใบนี้เนี่ยถามว่ามันโกงไหมคือมันก็โกงนะ แต่ว่ามันมีอีกหลาย clan นะครับที่มันโกงกว่า clan นี้เยอะเลยนะผู้ชมครับ แต่ว่าทางเกมเขาดันทำ skill อย่างเนี้ยอืมนะครับ คนเล่นโนวาเพปเปอร์ก็จะน้อยใจนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม อ่าโอเคนะครับ อันนี้คือ skill ของวิกเตอร์เนาะที่เป็นเกรดสี่นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมี จี อาร์ หนึ่งใบนะครับ ก็คือจะเป็นวิกเตอร์เกรดสี่เนาะ แล้วก็ Triple R ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ มีวิกเตอร์ร่าง สอง ด้วยนะ แล้วก็เกรดสี่ที่เป็น Triple R อยู่ สอง ใบนะครับ แล้วก็เกรดสามเนี่ยมีอยู่ สอง ใบนะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ Double R นะครับ ส่วนของ Double R เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเอ่อสี่ใบด้วยกันนะครับ ส่วนของตัว R ก็จะมีทั้งหมดเอ่อห้าถึงหกใบนั่นเองเนาะนะครับอ่ะแล้วก็ตัว C เนี่ยมีทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะอ่ะอันนี้คือส่วนของเอ่อร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะก็แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นเรื่องของซองการ์ดเนาะอ่ะก็จะเป็นของเดือนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีบัตร skip ให้แลกด้วยนะ แล้วก็มี sleeve ให้แลกด้วยนะครับ มีแค่สอง sleeve เองนะอ่ะโอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ quest นะครับประจำอ่าส่วนของ clan event นี้นะครับ ส่วนของ quest นี้เนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นวิกเตอร์ร่างสองเนาะที่เป็นเกรดสามนั่นเองนะครับ ก็เท่ดีนะครับนะท่านผู้ชม คือผมชอบมากเลยนะ คือมันเท่จริงๆนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเค อันนี้คือส่วนของ quest นะครับที่ได้รับ sleeve เนาะในรอบนี้นะครับ ก็ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของ buff skin คูณครับ ส่วนของ buff skin คูณนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมีคุณชินเนาะที่เป็นของภาค G นะครับ มีโคโน่ของภาค G Next นะครับนะ แล้วก็น่าจะเป็น อีบุกิเนาะนะครับนะก็จะเป็นของ Link Joker นะครับเป็นภาค G Next นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของ Dark Irregular นะครับเป็นของ G Next นั่นเองเนาะใครที่มี skin ไหนนะครับก็อย่าลืมเอามาเล่นกันด้วยนะครับนะก็ส่วนของการอัปเดตข่าวสารก็จะมีแค่นี้นะครับนะท่านผู้ชม ส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า